ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน
First blood!
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แม่ง แบ็คโคตรโหดเลยเฮีย
An enemy has been defeated!
เออแก๊ก
ไม่กูล็อกเป้าไว้แล้วแก๊กดึงหนี
<laughs>
เฮีย โหดจริง ครับ
ใจเย็นเย็นทิศใจเย็นเย็นทิศ
ว่าข้างบนก็หลายตัวนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้จริงนะข้างบนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
หลับมันเดินลึกใช่ปะเขามาเพิ่ม ไอ้คุณจะได้รับ
ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย
ตัวอยู่
An enemy has been defeated.
Slayer has been defeated.
เฮ้
Double kill!
ย
นึกว่าจะโหดสักขนาดไหนกันเชียว เป็น farmer ไม่ได้เป็นนักฆ่า
<laughs> ได้ของสักชิ้นกัน
Let's play Wheel of
แข็งอนิฟ้า เพื่อความสโลว์ที่รุนแรง
โอ้ย มันจะยากไปนะ
An ally has been defeated.
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
แต่ไปเลยล่ะ
ช่วยดู ครั้งนี้
Your tower has been destroyed.
มาเด็มาเด็ เอ
An enemy has been defeated.
อหิวก็มาสิ
ถอย
<laughs> หิว อย่างนี้ได้คอนเทนต์แล้วนะกี่นี้มันจะเข้ามาฆ่ากู กูเหลือนิดเดียวไม่ตาย <laughs> มันตายความยิง
มันบันทึกวิดีโอได้ใช่ไหม
An enemy has
ได้
มันได้จบ
been defeated.
ฉันเห็นเธอแล้ว
An ally has been defeated.
เอ้าข้างล่างมันฆ่ามันแล้ว
An enemy has been defeated.
ฆ่ามันเมอีกตัวอ่ะ
เลือดเหลือน้อยแล้ว
เอาไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
โอ้โห
Tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ตายดิ
โดนอารมณ์ ทับไอ้สัตว์เอ้ย
Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่เห็นจริงๆเมื่อกี้
An ally has been defeated.
แค่ลมเป่าก็ตายแล้วคิด
เออมองไม่เห็นมองไม่
An ally has been defeated.
อะไรแล้วอะไรแล้ว
An enemy has been defeated.
เธอดัน กลาง
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ถอย เคลียร์ creep เลน Dark
Slayer has been defeated.
เฮ้ยเขามาช่วยกันซิมันสองตัวดุด
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ไม่เห็น
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอ๊ะเหลือน้อยเหลือน้อย ผมไม่ไหว
Your tower has been destroyed.
ไม่ไหว ไอ้เย็น แล้วไป
ฝากดูแลป้อมด้วย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Dragon and Slayer have evolved.
เย็นๆเรากาลีมีของกันนะ
มาขึ้นมาโอ้ยตายเ
Enemy ultimate.
Is always the answer.
เดินไปไหนกันหมด
โอ้โห
An ally has been defeated.
เออตายคู่ไปมึงทั้งแก๊กทั้งไอ้นั่นแล้ว เอาถอยมาเจอริโป้เอาถอยมาเจอริโป้เอา เอายังไงยังไง <laughs> ช่วยแม่งไอ้เหี้ย
Let me put an end to all of this.
วันนี้ ไอ้เฉยเลยไอ้สัส
นะแกยังไม่ตาย
ดูดูดู โอ้โหโอเมนมึงสุดยอดจริง
Enemy onslaught.
น่ารักเลยที่มาเชียร์
เออ
โอ้ยแต่ที่จะพูดอะไร
Enemy ultimate.
แค่นี้ก็ตายแล้ว
Shut down. An ally has been defeated.
ขึ้นไปมีชีวิต รอดอยู่คนเดียวข้างบนอีกแล้วมัน
Your team has destroyed a tower.
ใจเย็นๆ โอเมนเล่นอะไรก็ไม่รู้
ถ้ารู้สึกว่าข้อมูลไม่ มันเกิด กลับบ้านทั้งนั้น
สายแท้งแต่ไปลุยเดี่ยวเนี่ยนะ <laughs> สายแท้งไม่ลุยเดี่ยวมันจะฆ่าได้ยังไง เอ๊ะ สหายลากมันมา
Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ตายหมดมึงตายให้หมด เจ็บ
Nice assist.
โอ้ยทีนี้แม่งเอ้ยถ้าจับมัดไว้ก็ตายแล้วโอเมนเนี่ย วิ่งหนีเสยวะ
ต้องให้เล่นให้ดูใช่ไหม
นี่ต้องให้กูตายโชว์ทุกกี่ตัว
<laughs>
Your fate has been preordained.
เอาเวทแรงๆ
An enemy has been defeated.
ห้ามฟื้น ฟู
An ally has been defeated.
เลยลูกพี่
An enemy has been defeated.
Violence is always the answer.
Your team has destroyed a tower.
ทวบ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 ดวบดวบด
An ally has been defeated.
วบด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 วบ
ตีแม่งไปป้อมเลยสัตว์
Enemy double kill.
เอาไม่ตายกันหมดเลยเหรอ
ถอย Ultimate.
เป็นจังหวะต่อเนื่องไง
Shut down.
งั้นไม่ได้ถึง8 คิวแล้ว นะครับ
Let's play Wheel of Karma.
คงไม่ฟาร์มนะครับตอนนี้ฆ่าอย่างเดียว ความเร็วใส่กล่องอันนึงโอเคมา
Violence is always the answer.
ดีกว่า
โอ้ยแบ็คเอ
ตายนะอาเลน้
ย มันจะเดินหนีทำไมเนี่ย
An enemy has been defeated.
อีกแล้ว
An ally has been defeated. Onslaught.
เลยถอยเลย แน่น
An ally has been defeated.
มันจะเดินหนีระยะปืนกูทำไม
An ally has been defeated.
เกมสู้กูไม่ได้นะนี่
ถูกได้
เริ่มมาแล้ว นั่นจบแล้ว แน่เลยทีเดียวดูอารมณ์ไปเลยตอนนี้
มาดิ มาดิ ตายไหมล่ะ ตายดิ
Bloodbath! An ally has been defeated.
ไม่ล็อกมันหรอกครับ
มันใช้ไปแล้วไม่ใช่หรือว่าอันติเมื่อกี้แต่เด้
อยู่นี้โดนล็อกมันก็เสร็จแล้ว
ก็กระโดดล็อกแล้วนึกว่ามันใช้อันติแล้ว
บดวบดบดวบดบดวบดบดวบ
An enemy has been defeated.
โอ้โห มาลอยข้างหลังอีก
Shut down.
ยอดแม่ง ที่ผมร่วมกับเกมนี้ ตายแล้วมันจะยากลูกเนี้ย
Enemy ultimate.
ใช่ไหมโอ้โหลมพัดก็ตายแล้วเนี่ย
ดูโอเมนเนี่ย <laughs> ไม่สน สายดันที่แท้ทรูแล้วก็ตาย
ไอ้ ไม่ช่วยแม่งก็ไม่น่าไปเสี่ยงช่วยมันตอนนั้น
สายดันที่แท้ทรู
ดันไม่มีประโยชน์ ดันไม่มีประโยชน์ดันทำไมเนี่ยเอาไอ้
ได้หนังสือกันมึง
ไม่ทำอะไรทำเลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ลำเหรอ ล
ล็อกเลยนั่นแหละไปเลย
An enemy has been defeated.
ตายตายสอง
ำตายสักคนตายกันเยอะ
Double kill. Enemy ultimate.
ไปแกโอเมนไปแก
Infinite Slayer has appeared.
มีอะไรดี
Prepare for the final battle.
อะไรดี
Violence is always the answer.
ล็อกมาเร็วๆ
พอเขาพอตรงกลางลงข้างล่างเอา
Onslaught.
ตอนนี้เขาไปข้างล่างแล้วนะ พอเขาลงมาตรงกลางเขาไปข้างล่าง
Shut down.
I will nourish the earth with your blood.
เล่นเป็นเทลเลยสัตว์ ถ้าเป็นเทลจะไม่บ่นเลยเฮีย
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มึงตีป้อมมา
กลับมาแล้วครับ
10 นาทีนี่จะแตกมั้ยเนี่ยป้อมเนี่ย
หลบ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 เขาจะผ่านเราไปแล้วไปแล้ว
<laughs> แล้วแต่เลยเอา
Violence is
เอ๊ะอะไรแวบๆขนาด
เอาถอยมาอย่าไปช่วยมันถอยมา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 
อะไรแวบๆอะไรแวบๆ เว้ย
หนีเก่งซะด้วย ใช้ก็ไปที่อติมือแต่โอ้ย <laughs> เดินหนีแม่งเลย
ด่าแม่งไอ้สัตว์
ไปละไปข้างบนละ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
รวย
พูดนะ
รวย โอ้ภาษาอังกฤษอีกยัดแม่ง เอ๊ะไม่พิมพ์นะไอ้เหี้ย
I will nourish the earth with
ไอ เฮียเนี่ยความหมาย
โอ้ยเฮ้ยพิมพ์เหี้ยอะไรของกูเนี่ย จะพิมพ์ด่าหน่อยฮะ
อ่ะ
ปล่อยแม่งตายปล่อยแม่งตายสัตว์
เฮียดี
ปล่อยแม่งตาย
หนีเร็วซะด้วยนะไอ้เหี้ยซื้อรองเท้าใส่ได้อะไรตัวเนี้ย
Your tower has been destroyed. Enemy bloodbath.
ไม่ปิดไฟเปิดไฟทำไม เสียงดังไม่ เปิดไฟ อีกแรงแล้ว
Nourish the earth with your blood.
หยุดได้ไหม
Enemy dominating. Shut down.
ไม่ลงเลยว่ะ
ไปไหนเรา
ไม่ใส่เดี๋ยวเราไม่เลย
Double kill.
ไปไหนเรา ไปไหนเรา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มีเกิดนะอีกทีอีกที
ล็อกแม่งดีเลย
เออ ก็จับสิครับ
Shut
ครับ
โอ้
down!
ดีนะ
โห
ไปมาอีกอ่ะ
บวกแม่งเลยบวกแม่งเลยไอสัตว์ ตายยังไงก็ตายเอ้
You have been defeated.
ไม่ไหวว่ะ
ยตายก่อน
Enemy double kill!
เวได้
Your tower has been destroyed.
อ๋อ ตีตั้งนานไม่ลงเลยเว้ยเฮีย
ได้หนังสือด้วยแล้วมึงแซ่
แม่งไปเลยจ้ะ
ขายอะไรดีวะ บูมสติ๊กอะบูมสติ๊ก200ไม่ได้
เมนนี้มาเน้นเข้าร่วมนี่หว่าเนี่ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. Enemy ultimate. Shut down.
โอ้ยเยอะ ติดแล้วกู เหลือ11แล้วดีกว่าช่างมันเถอะงั้น
Your tower has been destroyed.
ไปไหนล่ะไปไหน
มาแล้วทำไมโอเมน
ไป ไหนไปไหน
You have defeated an enemy.
<laughs> จัดการลีเปล่า
มาแล้วโอเมนทำไมมันตายน้อยกว่าเพื่อน
<laughs>
Your fate has been preordained.
เคลียร์คลิปเลน Dark ที
Don't hate me.
เดี๋ยว
Ultimate.
หนีก็ไม่ออก แข่งไปก็เรา
<laughs> เดินเดินไม่ได้อะไอสัตว์เดินสโลว์
วะไอ้ดิซี
Onslaught.
หนีไปไหน
ไอ้สัตว์
บวกแม่งไอ้สัตว์หนีไปไหนแล้ว
อ๋อ
มีอีกมีเกิดมีเกิด
ไม่ตาย เกิดฆ่าไปอีก
เกิดก็ตายอีกเกิดอีกก็ตายอีก
An enemy has been defeated.
สัตว์มัน
Your team has destroyed a tower.
แค่กระชากหูเลยต่อหน้า
<laughs> มันฆ่าให้หมด
จัดรอบนี้สวยๆก่อน
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ฆ่ากันไปเลยเดี๋ยวเราดูซ้อมให้นะ
Bloodbath. Aced. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
หรือยัง ไม่ได้วะ
Your team has destroyed a tower.
หลังเจอกู
Ace. Victory!
รู้จักกาลีหรือเปล่า
ดีโหดเกินทีทั้ง
<laughs>
จะสองรอบเลยกระโดดกระโจนใส่แก๊กกระชากต่อหน้าเลย